สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 21 สิงหาคม 256 ครับ ผมเลิกงาน 4 โมงครึ่งนะครับ พอดี ลูกค้าทักมาว่าอยากได้อินทผลัมจัก 2-3 โลนะครับ เลยลงมาตัดให้เพิ่น จั่นที่ผมจับอยู่นี่อยู่ประมาณจัก 4 โลนะครับ คนก็สงสัยว่าผมปลูกอินทผลัมพันธุ์หยัง และปลูกมาดนบ่ได้แล้ว คือผมปลูกอินทผลัมพันธุ์สยามS1เพาะเมล็ดนะครับ เอาเมล็ดมาปลูกเนี่ยมันสิ เฮาบ่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ มันประมาณจัก 2 ปี แต่มันก็จะแสดงเพศนะครับผม ปีนี้ปี 65 นะครับผม มันก็แสดงเพศมา เพศเมียประมาณ 4 ต้นนะครับ เพศผู้ประมาณ 10 ต้นนะครับ พอดีปี 66 นี่ผมก็ได้ตัวเมียอยู่ 26 ต้น ตัวผู้ประมาณ 30 นะครับ 30 ต้น ครับ ต้นนี้มีอยู่ทั้งหมด 6 จั่นนะครับ ผมก็ตัดไปแล้วเมื่อวานนี้ไป 4 จั่น ก็เหลืออยู่ 2 จั่นครับ นี่จั่นที่ 5 ผมกำลังสิตัดอยู่เนี่ยครับ มันก็เหตุผลหนึ่งคือฝนตกนะครับ ประมาณ 2 เดือนครับ เฮ็ดให้อินทผลัมผมบ่สุกครับ ลางต้นก็เป็นจางเป็นนั่นไปบ่หวานนะครับ ก็เลยพอดี ฝนเซาครับ แดด 2-3 มื้อนี่แหละ มันก็เริ่มมีรสหวานขึ้นมาแล้ว ผมก็เลยได้ตัด แล้วก็เหลืออีกจั่นหนึ่งครับ จั่นนี้สิอยู่ประมาณ คันผมคาดบ่ผิดก็อยู่ประมาณจัก 5 กิโลนะครับ จั่น 5 กิโล ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่เพิ่นทักมานะครับ ผมทักอยากได้อินทผลัมจักกิโลนะครับ ผมทักมาเขาก็ขอขอบคุณครับ กดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม ติเตียนมาได้ครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ